ก็ได้คูณ10ทีเถอะเลิกอุ้ยดอกนี้ไม่ต้องคูณ10ก็ได้หมดเลย มาสวยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย แตกยับ อุ้ย
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด ไม่เหมาะแก่คนที่ทำงานหาเงินเพื่อกินข้าว
กราบสวัสดีจ้า เจอกันเหมือนเดิมนะจ้าทุกอย่าง20วันนี้เรามาในทุน20 บาทกันเหมือนเดิมนะคะใครก็ใครชอบก็กดไลค์กด subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนนะคะติดตามกันด้วยแล้วกันเนาะก็ใครที่อยากเล่นเกมแบบหนูนะคะลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยกดตามกันมาเลยนะจ๊ะ ไปค่ะขอไปที่ bet 1 บาทก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าทุนเรามาน้อยเหมือนเดิมนะไปทุน20นะ ต้องค่อยๆปั่นนะฮะอย่ารีบร้อนค่อยๆปั้นทุนกันไปเนาะ สวย มาก่อน30เอ้าโดดหรือเปล่าดอกนี้เอ้ายังอะหลอกกันได้ หลอกกันอยู่ค่อยๆปั้นไปก่อนเนาะ ค่อยๆปั้นไปก่อนถ้า bet 1 บาทอย่าห้าวบอกเลยทุนน้อยนะอย่าห้าวนะเดี๋ยวมันจะหมด มันจะไม่ได้อะไรเลย สวยค่ะดอกนี้สบายใจได้เพิ่ม bet นะจัดมา ค่อยน่าเล่นหน่อยแบบนี้ bet 3แล้วกันนะ อยู่ที่65ขาลงอยู่ตอนนี้เอ้ามาสวย ขึ้นมาอีกแล้วอะตอนนี้จาก20ขึ้นมา90กว่านะ เริ่มไหลลงไปตาม bet ที่เราปั่น มา ขอโดดทีวะเพิ่มทุน bet หนักหน่อย ก็อยากเล่น bet โหดไปโดดไปดิโอ้ยแม่งล้อหลอก ไปอะไม่ต้องรีบนะเกมวัวบอกเลยไม่ต้องรีบค่อยๆปั้นไป เกมนี้ใจร้อนไม่ได้อะหมดทุกคนนะบอกเลยหนูหมดมาแล้วนะมีเป็นหมื่นก็หมดมาแล้วกับเกมนี้ อย่าใจร้อนนะฮะตังทุกบาทมีค่า มีแบบ สามารถพลิกชีวิตได้อะไปดินั่นไง สามารถพลิกชีวิตได้ทุกบาททุกสตางค์บอกเลยบางคนเหลือ3 บาทสุดท้ายแม่งเข้าอย่างเงี้ย ยาวไป ประทัดแน่นอนเลยดูทรงแล้วเนี่ย นั่นไงยังดีค่ะคูณ10สวย ยังได้เล่นนะ ไป เดี๋ยวเราไปแบบ ทุนเริ่มมาแล้วอ่ะทุนเริ่มมาแล้ว ขออนุญาตเปิดเทอร์โบเลยแล้วกันนะอันนี้ เพราะว่า กำไรมาแล้วเอ้าทุนหนาแล้วเรียบร้อยช็อตนี้ เอ้ยเปิดเทอร์โบเข้าดีว่ะทุกคน เปิดเทอร์โบมาดีนะคะตอนนี้ ขออีกหน่อยหนึ่งจะขึ้นไป bet ยี่อะ ถ้าแตกโหดๆนะคูณ50ไอ้คูณ10 bet 5เนี่ย น่าจะได้เพิ่ม bet สวยๆอยู่ แต่ว่ามันจะคูณไหมนั่นแหละมันจะได้เอ้าดอกนี้มา ขอขึ้นไป500เล่น bet ยี่อะ ข้างนอกเข้าดีมากกว่าโดดอีกนะ ไม่ค่อยโดดเท่าไหร่ ไปอะวัวยังไงโดดไปที่ bet 5โอ้ยยื้อจัด โดดไหม bet 5เรียบร้อยฮะไปแล้ว ได้ลุ้นหน่อยขอคูณ10โหดๆหน่อยตัวโหดๆน่ะ ขอโหดๆหน่อยคูณ10ใจน้อยประทัดมาอีกแล้ววะ ไรเนี่ยสิแกโอ้ประทัดมาอีกแล้ว <laughs> โอ้โหคูณ10จริงอะแต่จัดประทัดได้อย่างเดียวเลย โอ้ปวดประสาท bet ยี่ไม่น่าไหวเอา bet 10ไปก่อนละกัน กันเนี่ยเอ้า โอ้โหคิดว่าโดด bet 10กดเตงตายเลยนะเมื่อกี้ถ้าปั่นแล้วโดดเนี่ย ไปค่ะสวยดอกนี้ได้เล่นนะเรียบร้อย ขึ้นหลักพันน่ะค่อย bet ยี่ไป เอ้าโอ้โหทุกคนแตกนอกดีจัด อุ้ยแตกนอกดีจัดนะอย่างนี้ต้องเพิ่ม bet แล้ว แตกนอกดีจัด bet ยี่มา bet ยี่ต้องเข้าเอานิ่งโดดดิอุ้ยอะไรวะ เพิ่ม bet ไม่โดดเอ้าดอกนี้มาสวยสนุกอ่ะ ตอนนี้สนุกแล้วสนุกแล้วเอาไปดิโดด bet 20เอาโดดไหมโดดไหมโอ้โหแม่งเยอะจัด <laughs> โคตรปั่นประสาทเลยฮะ มา หลอกเล้าหลอกเล้าเข้านอกก็ได้มาแตกนอกก็ได้มาลูก แตกนอกก็ได้เอ้ยอย่าว่าวเยอะนะนี่ใจไม่ดีโดดไปดี bet ยี่เอาโอ้โหพวกไม่โดดนะ ใจไม่ค่อยดีแล้วตอนนี้ เอาว่ะแม่งไหลลง ยังไงยังไงโดดไป bet 20โอ้โห ปวดหัวแล้วเนี่ย เอาว่ะทุกคนเอ้า โอ้ยดอกนี้ไม่ต้องโดดอ่ะ โอ้ยดอกนี้ไม่ต้องโดดจัดมา ขอไม่เพิ่ม bet นะขอลุย bet ยี่ยาวๆกำลังเข้าดีอ่ะตอนนี้ เผื่อนะคะเป็นประกันชีวิตไว้ก่อนเรียบร้อยไปแล้ว bet ยี่ ได้เล่นนะ ได้เล่นได้เล่นบอกเลยสนุกแน่นอนช็อตนี้ไม่เอาประทัดแล้วได้ไหมขอสวยๆขอสวยๆโอ้ประทัดมาอีกแล้ววะ แม่งหนีไม่พ้น โอ้โหไหลยาวไปก่อนไปอีกอุ้ยทองเอาวะน้ำโมตสะแม่งคูเต็มเบ้าเข้าเต็มแข้งโอ้โหยังมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยอุ้ยทองอีกแล้วได้ลุ้มมาเต็มแข้งหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห แม่งเราประสาทจัด <laughs> เอามาอันนี้ก็ได้มาอันนี้ก็ได้มาเหรียญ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 เต็มเบ้ามาคูณ โอ้โหไม่คูณติดว่ะ แต่ว่าบอกเลยว่าคุ้มค่าอยู่500เหงื่อตกเลยโห เข้านอกดีกว่านะข้างนอกมาดีกว่า โดดต่อยเป็น20ลุ้นอีกรอบสวย ได้แก้มือหน่อยโอ้โหเมื่อกี้ไม่เรื่องเลย ไปให้ยาวมา ยาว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 ชิคกบูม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 ส้มโอ้ย เอาไว้อย่างนั้นขอคูณ10ไหลไปดีมากขอลุ้นหน่อยขอเด็ดเด็ดดวงดวงขอเด็ดเด็ดดวงดวงส้มมาอีกแล้วยังไงสิคูณ10หรือเปล่าดอกนี้เอา ผิดหวังว่ะ ทุกคนผิดหวังหนักมาก โมโหว่ะ50แล้วกันไป โอ้โหน่าเล่นหน่อยแบบนี้ ไอ ขอโดดหน่อยอุ้ยโอ้โหแตกนอกดีจัดทุกคน หนูว่านะน่าจะต้องเอาแตกนอกโดดไม่น่าลุ่ง โดดไม่น่าเกิดดุยโอ้โหโดดไม่น่าเกิด
太秀了
ถ้าแตกนอกหนักๆอย่างนี้ bet ต้องมาราคา bet ต้องมา ราคา bet ต้องมาดูราคา bet ต้องมายังไงโอ้โหไม่โดด ราคามาแล้วเหลือแค่คนจ่ายราคามาแล้วเหลือแค่คนจ่ายเท่านั้น ราคามาแล้ว ราคามาแล้ว
666，
เฮ้ยโดดหน่อย
太秀了
โมโหโดดโดดโดด โมโหทุกคน ไหนๆก็ไหนๆแล้วแม่ง โดดไหมแบบนี้หุ้ยเหี้ยโคตรฟุก ไอ้เหี้ย โคตรฟุกสาธุนะแม่งคูณ10ทีเถอะอะไรก็ได้ อะไรก็ได้คูณ10ทีเถอะเลิกหุ้ยดอกนี้ไม่ต้องคูณ10ก็ได้หมดเลยมาสวยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย แตกยับ เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยทุกคนขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยคลิปนี้ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากใครอยากตามลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์ไปแล้ววันนี้บ๊ายบาย